รวยเลยเด้อลูก
โชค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 ลาบปากลาบปากแล้ววันนี้ ฝนตกกับบ่ได้อยู่ค่ะมาเฝ้ากินน้องงัว มันกำลังเป็นจะปาก เอาซ้ามาตรงโลดนี่นั่น
ถ้ามันห้องบัดนึงเลยออกแล้วมีพุดนี่
ดีมันเบ่งเลยเฮ้ย สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายค่ะ ฝนตกนอนเว้นเบิดมือเพราะว่างัวเพิ่นออกลูกแล้วก็มื้อนี้ ออกมาเฝ้าอันกินน้องงัวนำเพิ่นอยู่เถียงนาไปแล้วค่ะ <laughs> ใกล้แล้วค่ะใกล้สิออกแล้วพอดีอาหารแลงเลยนี่
มาอยู่สองตู่บ่ได้ง้อก่อนสิ
หีไปบีบออกขนาดนั้นเลยบีบออกกลางเว้นเด้ออย่าเอากลางคืนได้
บ้าง้อข่อยจะได้กินน้องกูแม่เด้อ
นางได้ลูกสาว ฝนก็ตกอยู่เบิดมือพี่น้องเอ้ย มืดมาแล้วก็จากมืดมาแล้วก็จาก นางน่ะแก่แล้วนางก็ยังได้ลูกลูกเธอยังงามอยู่ได้เบิ่งเนี่ยนะ ลูกก็โตใหญ่อยู่ งัวบ่าวโลนั่นเองพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม ไม่มีท่าที่ว่าจะหยุดค่ะฝนตกใส่ห่อข้าวอีกแล้วนี่นะ ฝนตกห้ามผีมากินห่อข้าวอีกแล้ว เนาะโบ สายหนูดำน่ะบ่ได้ออกมาบ่
ออกมาผัวเจ้าน้องก็มาตะบันได
เออ
เราก็แลมออกมา
เดี๋ยวจัง เอา มารอกิน ต้มน้องงัวกันค่ะ เบ่งออกนะแม่ ดังไฟไว้นะแม่ตู้
ไป
ดึงเอานะแม่โบ นางเฝ้าอยู่ป่านนี้บ่ได้กินก็เงือดตะแล้วนะสู มายอมนะคะ เบ่งเนาะ
เบ่งแล้วก็ย่างไปทางนั้น ที่ย่างไปไกลลูกมันนะสิ มันสิห้อง
ย่างแล้วก็ไปเอาเข็มเอาไปโต้ ซ้ำลูกมึงมาไว้อยู่
โอ้ยไปไป
ไปชื่อค่ายเธอไม่ใกล้ๆคุณ
จับแล้วดินะ
โอ้ยชูคือมาดกแต่กว่าจนจะเต็มซ้ำอันดึงให้แม่มันกินก่อนนี่เนี่ย เอามีด
อันโกดแล้วเดี๋ยวนี้นะโกดแล้ว
เลยดิ
เออ
ใส่มาเบิ่งดู
เด้นี่
ว้าย
จับไปก็บ่ทันเลยที่ไหนได้เลยตอนเอา กูตายเลยกูเปียก
เอามีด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 
อัน
อันนี้ให้แม่มันกิน
อันนี้นะเซียนเด้อ <coughs> เซียนเอาน้องลงมาเด้อคนจกเอาโลด
โอ้ยบ่ดึงมันกำลังสิออกเลยชี้นะ
เอาไปให้มันกินนะ
ทำหนาคุณล้างอีน้อย
แม่หมอมาเอาด้วยมือตนเองเลย
ค่ะบ่ให้ตกดินแล้วนะ
เออ
ต้องห่วงเขาเรื่องน้องงอนฉันฉลาดแบบดึงมาแล้ว
แม่
ล้างได้บ่นี่นะ
ได้ได้
ว่าไอ้บุ๋มถ่ายดิ
อุ้ยว่าไอ้บุ๋มเป็นลูกแม่ลิซี่เป็นผู้กินแตะนอกมัน
ใช้งัวไผบอกดู
งัวไผใส่เลย
บอกเพิ่นดูบอกพี่น้องดู
บอกพี่น้องนึกว่าไผได้ลูก
ไอ้บุ๋ม
มาเด้อมากินต้มน้องงัวแล้วไอ้บุ๋ม ปาดชูเนาะ ดกอหลี สมเสียววิสัยไปสมเสียววิสัย อีวันนี้วันดีค่ะอีลิซี่มึงนอนอยู่ก็มีคนปลุกมากินต้มน้องงัว
ก็ได้หลาย
เออลายลิสใช้ไปสมเสียววิสัย
อย่าง
70 บาท
สุกยังคะอือหือ
เสื้ออยากแล่นอน
ต่ำกันเลยวะ
ยังเหรอ
เอาตู้เข้าไปพอดี
เข้าก็ได้แล้ว
ตู้เข้าไปนะเต็ม เอาตู้เข้าไป จอกกับ
น้ำเธอน่ะนะคือมาจากแห้งอะไร
เพิ่มใช่เอาน้ำเพิ่มใช่ไหม
เออ
ไม่อยากเลย
เถียงนาพาสุขค่ะ ซุ่มแซวแมวโพง
ทรมาน
สุกแล้วก็ยกมา พากินจนค่ำโพดโพ
มึงดูมันได้หลายใช่ปะแม่งครึ่งกับแม่งครึ่ง
เออ ตัดไว้
พอครึ่ง
บ่ตัดแต่
ไม่ไงครึ่ง
คือว่าชวดแล้วแล้วก็จังนั้นบ่
บ่ บ่ได้ชวด
อ๋อ
ใหญ่บ่จันบ่ได้เมื่อส่งมื้อนี้เด้
สุกแล้วค่ะ
แบ่งไว้ให้แล้ว
โอ้ยบ่เห็นค่ะ มันควัน
น้องพ่อใหญ่ล้นน่ะชั่ว ตัดไว้ให้พ่อใหญ่น่ะบ่ชั่ว
วันนี้ฝีมือเจมานิลานะคะ
ลุงล้นก็บ่
ป๊าด ผักแพวอย่าบอกนะเธอซอยเบิด
น้อยๆเด้
มันคิวเท่าใดไปใส่หลายน่ะบ่ได้แซ่บเด้อ
ร่อนนี่จำจอกเดี๋ยวพอ
โอ้ย ม่วนเพลงลูกกูดีได้สู แม่ฟอดบ่เลอะก็ดกเนาะ
บ่ได้ดูเขาซิงมื้อนี้พา
ไม่ได้ดูเขาซิง
เออ หมอลำ
แต่อันใส่บาตรน่ะก็นอกนี่คุ้มไปนี่จะได้ใส่ว่ามึงบ่อยากลงก็ยามมื้ออันเพิ่นมาแต่เช้ามึงก็รัดใส่นะมันมีเงินน่ะมึง
ให้เจมานิลาเป็น
เพิ่นน่ะตื่นแต่เช้าอยู่เนาะ
ถึงแม้มันข่าวบรรยากาศ
ฝนกระตกเบิดมื้อ
ลูก
ไปดึง
ข่อยผู้เดียวละ
เล่นไปดึงพี่พี่
เมื่อเอาอันพักอันแพ้ว
ทันด้วย
ตีนกูบาดเลย
มากำลังหอน
พี่ดำน่ะมันก็บ่ได้มักเด้อลงว่าเด้อ
เอามาแบ่งเด้อ
ตัดแล้วแหละเจ้าแล้วตัด
เที่ยงเลย
เออก็แบ่งให้แต่พ่อใหญ่นี่ซ้ำนั่นแหละตู้นะ
นี่เอาถุงใส่
เออซ้ำนั่นแล้วพอแล้วนะเอาแต่หลายคน
แบ่งลายเฮือน กินผู้ละคำสองคำ มันจังแผ่จังพื้น
แต่อัน ใครแต่ซุมยาน่ะบ่ได้มักแต่ยังว่า
เนาะ
เออนั่นน่ะแบบตัดออก
มีดเจ้านั่นนะ ปอดจนตัวบักเข่า
เอาออกมาใส่เคียงหน่อยบ่ได้บ่
ขีดใส่โคกนะเฮ้ย
เออซ้ำนั่นแล้วพอแล้วใส่น้ำมันก็พอได้สดแบ่งกัน
ให้คุณมาเอา
แช่ไว้
เดี๋ยวตู้ไว้
ตักน้ำซะก่อน
เจ้าฮ้อนบ่ตู้ มาคอยเฮ็ดนะ คันว่าเบิ่งเจ้าน่ะเป็นตาฮ้อน
เอามาเฮ็ด
อีกสักก่อน
ตั้งเป็นแม่หมอเอาออกแล้วก็
เอาตอนน้อยๆเนาะมันจะงั้น
เป็นแม่ครัวพร้อม
จะคู่แขวกัน
อีแม่ก็คือกันชุมวานพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
อีพ่อคือกันบ่ได้กินอีแดงมันนะ
คือกันที่กูมีแฮ
มีแต่คอยกับอันพี่แล้วก็เข้าตลอดเท่านั้น
คอยนั้นมีแต่คอยก็อีพ่อจะกินนั่นนะเฮียน
อีกายนี่ก็ผัวน่ะก็บ่ได้อยากกิน
คอยคือกันอันยิ้มเปื่อยๆควายแบบใหญ่
เนาะ คนอะไรไม่รู้จักของแซ่บอะ
เบิ่งแต่ทาซอย
กินบ่บูวี่ก็กินบ่
โอ้ยบ่วีนะพอละสิเหลือ
หิว
เสื้อแปลงเรายังบ่มีมา
อีหยังอีหยังขนมนะเอออย่าพาวขนมกัน
ไม่อยู่ที่ไหนก้มมาเป็ดเสียนะ
วันนี้วันอะไรคะวันดี นอนอยู่ดีๆก็ไม่ได้แบบมันเดือดเดือดนั่งว่าได้สู้
คิวจะเป็นยิงๆแต่เช้าข่อยแห้ง
วันอีหยัง
ฝนน่ะตกเบิดมือคือกันนะพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเห็นพนาเอาลงสตอรี่
ฝนตกเบิดมือคือกัน แต่ว่าทางเฮามันอันมีแต่ดินเนาะธรรมชาติล้วนๆใช่นี้บ่
เออ
เออใส่หมอนั่นแหละ
มันก็เลยบ่ท่วมนะคะตู้ทางกรุงเทพน่ะน้ำท่วมมาลีรอ
เออฝนตกแห้งกันนั่นเนาะ
ตกแห้งพอตกสองไพรมือเด็ก
อืม
800,000ต่อรองได้เอกสารคันบอนั่นกับ500,000
ก็เฮามันถอดมันดินลายนี่มันก็
โอ้ย
บ่ปานใด
จะอ่อนหมู่ผู้ว่าเลือกซื้อรถนี่เด้
ตัดลงมาเจซี
ข่อยน่ะท่านแต่บ้านมันก็ยังบ่ทันพอเงินน่ะแต่บ้านรถน่ะ
อย่าว่าแต่ตี
เออบ่แม่นแต่ตีนกับแม็กแม็กมันน่ะบ่ทันบ่ต้องเว้าแล้วนะบ้านมันยังบ่ทันพอเงินน่ะ
โอ้ยตู้เธอกับฉันนั่นพุ่นแหละรัฐบาลมาเฮ็ดทางลาดยางพูนจังซื้อ
โอ้ยแม่นแล้วทางมุ่นก็ดอกเนาะ
หามือก็ยังบ่ได้เดี๋ยวนี้หาสีก็ยังบ่ได้อยู่
หามือรัฐบาลจะไปเฮ็ดนะ
แม่นสิได้ยากอยากได้อีหยังก็ได้สีกับตู้น่ะ
คันเดือนคันฮอดเดือน13น่ะได้แล้วแหละเนาะเอาคันมีเดือน13
จะว่าจะว่าแล้วซีนั่นนี่มันคือเชียร์จะว่า
บ้า เขายังว่าเขาได้ได้ล่ะ
บ่ได้เดือนเฮ้ยมื้อเนาะ
แล้วเขาก็ได้ว่าเอาเขาว่าแล้วเขาก็ได้
เขาว่าเขาก็ได้ได้แหละเขาน่ะ
เอาก็หาอีสาคนรวย
คันอย่างได้ที่เขามันก็ได้
เนาะ
จังรวย
บ่แม่นเพิ่นว่าสร้างหยังได้เนี่ยนะหาสร้างคนรวย
สร้างคนรวยฮะสร้างคนรวยสร้าง
เออบ่เป็นหยัง
ว่าฮอดนั่น
จังรวยเฮ้ย
ลงไปฟังว่ากำลังสิฟังดีๆเฮ้ยเอ้ยเลยแบบกูจะให้มันม่วยไว้เด้
ตอนว่าตะบินน่ะดูดี
เออเออ ฟังมาไม่แลก
น้องมันก็ใหญ่เติบ
ไง
โอ้ยกระซุ่มกระตุกมัน
แต่เก่ามันครึ่งนึงอันนี้เท่านั้นแหละเก่า
ก็รู้ว่าคน
<laughs>
มีแต่ผู้อันใหญ่
หลายๆ
ลุงเขาเล่นกับโชคดีอีหลีหมื้อนี้
โทรมาถึงหม่องเลยเนาะ
แต่คอยออกมาว่าคือ
อย่าคือว่านัดกันนี่
เขาเพิ่นบอกมาเพิ่นก็บ่ได้กิน
มาเผาอยู่3 ปีนะคะคุณเราเหมือนน้องงอก
ร้อนนะคะเนี่ยร้อนนะคะ
เมื่อกินจังเมื่อเฮ้ย
เหนียวเมื่อกี้นี่ลงไปเดี๋ยว
มัวมัวมัว
มีแต่อันบ่แล้วจักเทื่อบ่อันผู้ซอยนี่ก็โอ้ยฮ้อนอยู่นี่ละ เริ่มบ่แล้วจักเทื่อ
อันนี้ยังแซ่บอันนี้แข็ง
เฮ็ดตีฮ้อนอยู่ซะบ่
แซ่บกว่าตัวก้อนอยู่ค่ะมันหักอันอยากแข็งเขากำตัวนี้นะซื้อเทื่อก้อนน่ะมันอันมันบ่ได้แข็งเลย
กับเฮาบ่ได้ล้างน้ำแน่มันก็บ่คาวปานใด ปรุงจ้า คอยใส่เกลือใส่ปลาแดกใส่น้ำปลาแล้วหากบ่ทันว่านัวดอก ใส่ไว้
หลายคน
บ่ของไผ
อันนี้ล้นให้เรากินผู้เดียวบ่กินหลาย
ให้เราอีกนะ
น้ำเลยเอาอีก
น้อยนึงเออ
แล้วบ่แล้วเมื่อให้เราปลูกเอง
เออ
โอ้ยลูกเกิน
ขายได้ค่ะค่ะถุงละ9 บาทถุงละ30 บาทเลยค่ะนี่ค่ะ20 บาท20 บาทมาลูกให้
เปิดห่านอันลาบนี่ได้เรื่องจัง
โอ้ยก็จะเคยขายมาแล้ว
แม่นบ่
เอาไปนะแม่
ใช้บ่วงนะ
บ่วงบ่วงก้อยกุ้ง
เอออย่าคุณซื้อบักเพชร
ล้างใส่เออเออเนี่ยมาตักให้ได้ไหม
กินใส่บัก
ตักออกเจ้านะ
เอาเขาขัวใจซะก่อนเฮ้ย
ใส่เบิดดู
กูว่าแล้วกูว่าสิเอากูลืมถามเอาตัก
จังแพจังคืน
เอา
นะคะ หมดเลยนะ ลืมสี
ได้เป็นนัวเป็นนั้นยัง
อันครอบครัวข่อยบ่มีผู้กินละได้บ่มีผู้กินละลายได้แต่เขายังบ่ได้กิน
เอออย่าเผ็ดได้เด้อ ไปเด็กน้อย
เป็นนัวเกลืออันนี้คือบ่พนัว
นะน้ำปลานั่นน้ำปลา
น้ำปลาก็ได้อะไรก็ได้
มือกล้องเขาน่ะกันแบบว่ามือ
เตรียมบ่วง
โอ้หัวลง
แต่หัวบ่ปะ
ใส่ลายแซ่บลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่ไปใส่มาเหลือแต่น้อยพอ
อ๋อ
คนดูคนดู
เอ้าง่ายนั่งได้ดินี่นั่นเจ้าจะว่าง่าย
หอมห่วย
หอมกินข้าวคั่ว
ตังมานั่งที่ลูกเช็ดน้ำมันที่ร่อนตัง
ต้มน้องงัวเหือนงานงามงานอ้อมชูบักนาวใส่อีกจังหน่อย
บอยบ่กินน้ำเมื่อยบ่จะไปใช้
เพื่อความเปรี้ยวนิดนึง
เมื่อจะไม่ใหญ่มาแล้ว
เรามาเลยดิ
เรามาอันได้ใส่
เบิ่งแต่หน้า
เห็นเรายาวมาเชียงเลย
เออบ่กินบ่น้องงัวไหนน้ำเมื่อยไหน
โอ้มานั่งผิด
แซ่บบ่ โอ้ย
ฟังแต่เสียงปากก็แซ่บ
กันแกงหน่อไม้เด้เนาะ มื้ออื่น
ไปเมื่อเราบ่เฮิงมันสิบ่คิวบ่
ว่าก็หาเท่านี้แหละ
ย่านมันอยากคิว เพราะว่าผักแพวมันกินแฮง ย่าเหลือเกิน
4 โมงครึ่งแล้วโอ๊ย
มันยังถึง 4 โมงครึ่งกะ 6 โมงนั่นผมจังค่ำ ซีมลายเลยเด้อ มันสิเบิดก่อน
เฮ้ย เอานัวๆ ไว้เป็นหยัง สิน้อย
ซีมนี่จ้ะเฮ้ย
มันจะซีมบ่ซีมอ่ะ
นะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ เสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
พอดีโลด
มาตามมา
จักอมยังวะ
ร้อยออกไปพุ่นลูก เอาเราก็บ่
โอ้ย ตำน่ะบ่มัก บ่ตำ โอ้ย นางตำคือบ่มักน้อง เอาแนวนั้นบ่
ซอยจุนะใส่บ่แม่น
โอ้ย ลูกอีพี่ปอบ
มันสิน้อยยำกันสองตัว
ซอยจุยังน้องงัว
เฮ้อ อ้าว ไม่ใช่ไป
มากินน้องงัวได้ลูก บ่แม่นมากินอันงัวได้ กินน้องงัว
คลิปนี้ขออภัยผู้ที่ไม่กินน้องวัวนะคะ แต่เจ้ศรีนี่พร้อมเสิร์ฟค่ะ แต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนกินนะคะ มันสิมุมมา เอาเด้อลูก ลูกได้ลูก
โอ้ย มันเสียใส่ตัวเอง
แล้วมาหามถอยหลังเหยียบ
พี่น้องคะ ตอนกินบ่ต้องเบิ่งก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าย่านกินบ่อยากสุภาพปานใด
มันสิญาติกันเลยเด้
กินบรรยากาศไว้ส่ำนี้ค่ะ ต้มน้องงัวซุ่มแซวอยู่เถียงงัวบ่าวโล้นี่แหละ เดี๋ยวก็ได้อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ค่ะ เตรียมมากินอีกค่ะ
เออ เออ เออ
เอาฝากด้วยสิค่ะ